คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับที่โครงการโอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติที่ทุ่งสองห้องนี้นะฮะร้านวินดาวเทียมครับมีออเดอร์ครับนี่จะไปติดจานโอเคนะฮะดูดิครับ แล้วถ้าไปอย่างนี้นะฮะสดๆอย่างนี้นะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคก็รอนิ่งไม่ได้แล้วคุณผู้ชมต้องตามไปที่บ้าน คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราเดินกันไม่กี่ก้าวนะฮะก็มาถึงบ้านของลูกค้าที่ติดจานโอเคนะฮะตอนนี้คนที่บ้านมีประมาณเจ็ดคนนะฮะ แต่ ยังน้อยกว่าทีมงานเรานะฮะ ดูฮะ เจ้าบ้านนี่ถึงกับตกใจฮะคุณผู้ชมครับว่าเขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะฮะ เขาก็แค่จองจานดีๆนะฮะทำไมวันนี้มากันเยอะแยะอย่างนี้ฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคเอาเครื่องมาแจกด้วยดีกว่าเขามีทีวีสี่จุดแต่เขาติดเครื่องเดียวนะฮะตอนนี้ติดเครื่องเดียวก่อน เล่นเกมสิจ๊ะ คุณผู้ชมครับ น้องบอกว่าเบาๆหน่อยเด็กกำลังหลับอยู่นะฮะ อ๋ออันนี้เขาหลับไม่ต้องอยู่บนใช่ไหมฮะ ห้องไหนไม่มีคนอยู่มั้งฮะ
มีคนอยู่ทุกห้องค่ะ
หรอ ไอ้ที่ไม่มีคนอยู่แล้วมีเงินวางไว้มีห้องไหน อดเลย มอมอมอ เป็นเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นมากเลยเนาะ ลุ้นมากเลยว่าเจ้าของบ้านจะเห็นเราไหม โอ้โหนี่นี่เห็นไหมฮะ เริ่มกันเลย อ๋อที่นี่ที่นี่ชั้นหนึ่งมิตรเลยไหมฮะ
อ่า ตรงหน้ามันเป็นแค่คอ
ฮะ
ทางหน้าบ้านนะแค่คอ
คอเลยเหรอ
ค่ะ ตรงหน้าโรงเรียนหน้าอะไรนี่มันแค่คอหมดเลยเมื่อก่อนนี้ เราก็เลยมาอาศัยอาศัยกันอยู่บนนี้ขนของขึ้นมาแล้วยังไม่ได้เอาลงกัน
อ๋อ
ยังเต็มไปหมดเลยนี่เลยค่ะเปียก
ทำไมมีจานแดงด้วยฮะ ฮะฮะ
ลูกชายเขาติดไว้ตั้งนานแล้วแล้วเสร็จแล้ว
ได้ใช้ไหมฮะตอนนี้
ไม่ได้ใช้แล้ว
เอาละครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้มาพิชิตโชคกับผมหน่อยดีกว่าเอาบ้าถ้าชนะนะถ้าชนะนะ
สู้ ไม่ค่อยเก่งนะ
เพิ่มเพิ่มอีกจุดอันนี้ดวงฮะ
ดู
ดวงล้วนๆฮะดวงล้วนๆ
จ้า
ถ้าชนะนะ อีกจุดหนึ่งฟรีๆไปเลย เอามา
อ่ะ
ติดให้เดี๋ยวนี้เลยอ่า แต่ถ้าแพ้นะฮะ
ถ้าแพ้ไม่ได้ใช่ไหม
ให้อะไรผมฮะ
อยากได้อะไรให้ลูกแมว
โอ้ให้ลูกแมวด้วยนะ
ให้ลูกแมว
นอกจากจะไม่เป็นรางวัลยังเป็นภาระด้วยนะ
ลูกแมวใครไม่รู้มาเกิดเนี่ยไม่รู้เยอะแยะมากมาย
อ๋อเหรอครับ
ไม่ไม่ได้เลี้ยง
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเคลียร์สถานที่แป๊บหนึ่งนะวัดดวงกับเจ้าของบ้านนี่คุณพี่อะไรครับ
พี่ชุบค่ะ
พี่ชุบนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววัดดวงกับพี่ชุบแป๊บนึงดีกว่าแป๊บนึง คุณผู้ชมระหว่างที่เล่นกันอยู่นี่ครับเนี่ยคุณผู้ชมดูสถานที่เล่นเกมของเรานะครับนี่เป็นห้องนอนของพี่ชุบนะครับวันนี้ผมขึ้นห้องสาวแล้วนะฮะคุณผู้ชม
โล
<laughs> วันนี้ผมขึ้นห้องนะฮะขึ้นห้องนะฮะแล้วมีน้องๆด้วยนะครับนี่มีเด็กตัวน้อยๆด้วยนะฮะเหงื่อออกด้วยท่าทางจะร้อนนะฮะเดี๋ยวผมเอายัดตู้เย็นให้ไหม
พอนั่งดีๆร้อน <laughs> ร้อนมากเลย
นี่นะครับเรียลิตี้เกมของเรานะฮะคุณผู้ชมครับ มีป้ายคำว่าโอเคกับคำว่าดูฟรีตลอดชาติมีอยู่แค่สองอัน
ค่ะ
ให้พี่ชุบถ่ายว่าป้ายที่กำลังจะเปิดเป็นโอเคหรือเป็นดูฟรีตลอดชาติถ้าทายถูก
นี่เข้ามานี่เข้ามา
อ่า
เออมาเลยมาเลย
เอาชวนกันเล่นเลยมามาขาขาดอยู่มา
มาช่วยกันสีมาเลยมามามา ขาขาดขาขาด
เออขาขาดมามามา
อ่ามาช่วยกัน
ให้ให้ให้ถ่ายว่าใบที่กำลังจะเปิดเนี้ยเป็นโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติถ้าทายถูกผมเอาแค่หกใบในฐานะที่เป็นลูกค้า พี เอส ไอ นะฮะผมเอาแค่หกใบถ้าทายถูกนะ เพิ่มจุดฟรีหนึ่งจุดโอเคเดี๋ยวนี้ที่นี่และตอนนี้เลยด้วย อ่าเล่นไหมฮะ
โอเค โอเค
แต่ถ้าทายผิดนะฮะ
ผิดเอาอะไร
ผมจะเอายังไงกับพี่ชุบดี <laughs> อ่ะไม่เป็นไรทายผิดไม่เป็นไรผมขอน้ำเย็นแล้วกันเนาะเนาะอ่าได้สบายเลยนะอ่ะถ้าอย่างนั้นใบแรกเลยจ้ะ
โอ้ยได้ได้ได้
โอเคหรือดูฟรีตลอดชาติครับเอาแล้วครับเอาแล้วฮะน้องเต้นตุกกี้ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เหมือนลุ้นลุ้นอ๋อไม่เอานะครับ
อ่าเอาเอา
โอเคหรือดูฟรีครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
โอเคนะฮะพี่ชุบทายแล้วนะครับว่าใบนี้เป็นโอเคนะครับไม่ใช่ดูฟรีตลอดชาตินะครับถ้าเป็นโอเคไปต่อนะฮะและถ้าถูกก็จะเหลืออีกแค่ห้าใบแจ็คพอตแตกเพิ่มอีกหนึ่งจุดเลยนะจ๊ะโอเคนะฮะ
โอเค
และเลขที่ออกนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับผ่านไปแล้วครับหนึ่งครับพี่ชุบครับอันต่อไปโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติจ้ะ
อ่า
เอาแล้วฮะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมฮะอันนี้ลูกสาวใช่ไหมฮะ
ลูกสาวจ้ะ
ดูท่าทางไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะแล้วแต่แม่นะฮะโอเคนะครับ
โอเคจ้ะ
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับและใบนี้จะโอเคเหมือนที่พี่ <laughs> ลุ้นเหรอคะ
ลุ้น
ลุ้นเหรอ
ไม่
ลุ้นหงายท้องเลยทีเดียวโอเคนะครับโอเคนะครับและลอกที่เอกเลขที่ออกโอเคโอ้โห โอ้ตายแล้ว อีกสี่ใบพี่ชุบ
สี่ใบ
อีกสี่ใบเท่านั้น
สี่ใบจะเป็นยังไง
อีกสี่ใบเท่านั้นอีกสี่ใบถ้าทายถูกถึงใบที่สี่นะเพิ่มจุดฟรีหนึ่งจุดเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวพี่ชุบเลือกเลยนะจ๊ะว่าจะเพิ่มที่จุดไหน
อ่า อ่า โอเคดูฟรี
โอเคหรือดูฟรีตลอดชาติ
น่าจะเป็นดูฟรีแล้ว
โฮโฮโฮอะไร โฮ
เด็กเนี่ย
โฮ
มา
อันนี้อันนี้อ๋อรู้จักกันใช่ไหมฮะ
อ่ารู้จักกัน
โอ้ผมตกใจเลยฮะ นึกว่าเขาตาม
เอาอะไรดี
ขบวนเรามาโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติครับ
เออ อ่ะดูฟรีค่ะ
ฮะ
เอาโอเคดีกว่าเปลี่ยนใจโอเคโอเค
เฮ้ยนั่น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 เห็นไหมคุณผู้ชมครับ
โอเค โอเคค่ะเอาโอเคค่ะ
เริ่มเริ่มไม่แน่ใจโอเคใช่ไหมฮะ
เอา โอเคค่ะ
สามใบติดโอกาสยากมากเลยนะพี่ชุบนะเอาโอเคนะ
เอาเหรอ โอเค
ยังเอาโอเคนะ
โอเคอ่ะ
ชีวิตก็ยังโอเคนะฮะโอเคนะฮะโอเคทุกที่นะฮะโอเคนะครับและใบนี้เปิดออกมาแล้วนะครับจะเป็น ดูฟรีตลอดชาติจบเกมครับผม
รีบจบเกมเลยอยู่ฟรี
รู้สึกไงมั้งจ๊ะ
เสียใจเหมือนกันนะเนี่ย
หรอมานอนเร็ว <laughs>
เหงื่อแตกนอง
ใช่ไหม
ใช่
ร้อนดีเนาะเสียดายอ่ะคุณผู้ชมอยากแจกมากเลยครับ
เอาเปิดแอร์เลยไหม
ไม่ต้องเปิดครับไม่ต้องเปิดเพราะถ้าเปิดแอร์เดี๋ยวเราจะเล่นดัมมี่กันซะเปล่าๆนะฮะเดี๋ยวมันจะทั้งคืนนะฮะแล้วมันไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนะฮะคุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับผู้ท้าชิงของเราในเกมนี้นะครับเสียดายมากเลยผมมายันบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเขา พลาดไปนิดเดียวนะพี่ชุบเนาะ
แหมเมื่อกี้ไม่น่าเปลี่ยนใจเลยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่
เราจะเป็นดูฟรีอยู่แล้วเนาะ
เล่นกันใหม่ไหม
คุณผู้ชมครับมีมีการ request ด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า
โหเสียดายมากเลย
ถ้าเกิดว่าพี่ชุบ พี่ชุบติดเพิ่มจุดที่สองหรือว่าอะไรอย่างนี้กิงกลางมาบอกกันมั่งนะเดี๋ยวจะมาเพิ่มจุดที่สามจุดที่สี่ให้ฟรีแล้วเล่นเกมกันอีกทีนะฮะและพบอิทธิ์พิชิตโชคจะกลับมาอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับและเจอกับเรางวดหน้าจะเป็นที่บ้านไหนและจะเล่นเกมอะไรพิชิตได้หรือไม่คุณผู้ชมต้องตามลุ้นเอาเองนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้ะพี่ชุบบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ได้เลย
ส่งคำทักทาย
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สุขสบายโอเคไหม
เสียดายมากเลยไม่น่าเปลี่ยนใจ
จะ อยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกัน
พบอิทธิชิตโชคค่ะ
โอเค
อุ้ยเด็กยังรู้จักเลยฮะ
วัน นี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน
นี่เราบุก บุกกันถึงถ้ำเลยนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะ
คือความห่วงใยจากใจฉัน ให้ทุกวันโอเค